สวัสดีค่ะ อยู่กับเพจมิตซูโปรปังทอฟฟี่เมย์นะคะ แล้ววันนี้นะคะฟี่พามาชมรถรุ่นนี้เลยค่ะ XFORCE นะคะสำหรับคันนี้ใครที่ยังไม่เคยเห็นสีเทาดำนะคะ วันนี้ฟี่พามาชมกันค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็น XFORCE ราคา 189,000 บาท เป็นสีเทาหลังคาดำค่ะ ซึ่งสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าเลือกรับเป็นดอกเบี้ย 0.99 นะคะผ่อน 48 งวด และยังเพิ่มเติมมาในส่วนของชุดแต่งแท้จากโรงงานด้วยค่ะเรามาดูด้านข้างกันค่ะสำหรับด้านข้างตัวนี้นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นคิ้วกันสาดแท้นะคะ จากของมิตซูเลยนะคะ และเรายังแถมให้เป็นฟิล์มเซรามิก Ultimate นะคะ ตัวนี้ก็รับประกันให้ 10 ปี เพิ่มเติมมาในส่วนของเบ้ามือค่ะ ตัวนี้เป็นเบ้ามือแท้จากมิตซูเหมือนกันนะคะ ใครที่สอบถามเข้ามาว่าเบ้ามือแท้เป็นยังไงตัวนี้ได้เลยค่ะ และสำหรับในส่วนของด้านท้ายนะคะ รุ่น XFORCE ค่ะ ตัวนี้เขาเป็นประตูท้ายไฟฟ้ามาให้จากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะคะ และภายในค่ะเรายังเพิ่มเติมมาในส่วนของตรงนี้เลยนะคะถาดท้ายแท้จากมิตซูเหมือนกันนะคะ ใครที่อยากได้เป็นของพรีเมียมแบบนี้นะคะ ติดต่อฟี่เข้ามาได้เลยที่เพจมิตซูโปรปังทอฟฟี่เมย์นะคะ และสำหรับโปรนี้นะคะฟี่แถมพิเศษเลยนะคะสำหรับกล้องบันทึกหน้าหลังให้กับลูกค้าค่ะ ในส่วนของกล้องบันทึกหลังนะคะ เขาจะอยู่จุดนี้เลยนะคะ และเดี๋ยวพาไปดูด้านหน้ากันค่ะว่ากล้องที่เราแถมให้กับลูกค้านะคะ ติดตั้งไว้ตรงไหนของตัวรถค่ะ และสำหรับกล้องนะคะ ที่เราแจ้งไปเมื่อสักครู่นี้ว่าเราติดตั้งตรงไหนของตัวรถนะคะ นี่เลยค่ะอยู่จุดนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นกล้องแท้จากมิตซูเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะพี่แถมให้กับลูกค้าด้วยค่ะ ในส่วนของภายในนะคะ หน้าจอก็จะมีขนาด 12.3 นะคะ แล้วก็คอนโซลด้านหน้านะคะ ก็จะสวยๆพรีเมียมแบบนี้เลยค่ะ และสำหรับโปรโมชั่นในช่วงนี้นะคะ นอกจากลูกค้าจะได้ในส่วนของดอกเบี้ย 0.99 แล้วนะคะ ยังมีแคมเปญร่วมนะคะสำหรับลูกค้าที่เป็นข้าราชการเกษตรกร หรือเป็นคู่ค้าของมิตซูเรานะคะ นอกจากจะได้ 0.99 แล้วยังได้แคมเปญตรงนี้เพิ่มเติม top up เข้าไปเพิ่มเป็นส่วนลดให้กับลูกค้าด้วยค่ะ ท่านไหนที่สนใจอยากได้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ โทรหาฟี่ได้เลย 062-509-4990 หรือทักที่เพจของเราได้เลยนะคะมิตซูโปรปังทอฟฟี่เมย์ค่ะ เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ